มนุษยภูมิหรือโลกมนุษย์เรานี้ เป็นโลกที่อยู่อาศัยของผู้มีใจสูง มีความองอาจแกล้วกล้า ในการประกอบกุศลกรรมต่างๆและขึ้นชื่อว่า กุศลกรรมแล้ว ย่อมมีผลดีโดยตรงต่อทุกๆชีวิต เพราะบุญกุศล จะช่วยปรับปรุงกายวาจาใจ ทั้งรูปสมบัติคุณสมบัติ และทรัพย์สมบัติของเรา ให้เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ยิ่งขึ้น แต่ในทางกลับกัน อกุศลกรรมก็จะริดรอน สมบัติทั้งหลายที่ดีๆไป และให้ผลในทางที่ตกต่ำเสื่อมโทรม ทำให้เกิดความพิสดารแห่งชีวิต ที่หลากหลายในอบายภูมิ ซึ่งทั้งนี้ก็เป็นผลเนื่องมาจากความรู้ที่ยังไม่สมบูรณ์ และการมีความเห็นผิด ดังนั้นการปรับความเห็นให้ถูกต้อง จึงเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่สำคัญ และก็เป็นเรื่องใหญ่ ที่เราต้องมาศึกษากันนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในขุททกนิกายธรรมบทความว่า ผู้ประพฤติธรรม ย่อมอยู่เป็นสุข ทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า มัจจุราชย่อมไม่เห็นบุคคลผู้พิจารณาเห็นโลก ดุจบุคคลเห็นฟองน้ำ เห็นพยับแดดฉะนั้น การพิจารณาเห็นโลกและชีวิตไปตามความเป็นจริงได้นั้น เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก เพราะมนุษย์ส่วนใหญ่ถูกกิเลสอาสวะครอบงำ ให้หลงระเริงยินดี ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์ต่างๆหรือแม้จะรู้ว่าชีวิตนี้เป็นทุกข์ แต่มีด้วยพยันตรายรอบด้าน แต่ก็ยอมที่จะจมอยู่กับความทุกข์นั้นต่อไปเพราะไม่ได้ประพฤติธรรมการประพฤติธรรม คือการประพฤติตนให้อยู่ในกรอบของความถูกต้องและความดี ทั้งปรับปรุงพฤติกรรมของตนให้ดี สมกับที่เกิดเป็นคน ไม่ปล่อยตัวปล่อยใจไปตามอำนาจของกิเลส ที่เรียกว่า กรรมกิเลส4ประการ คือไม่ฆ่าสัตว์ เบียดเบียน หรือประทุษร้ายร่างกายของสัตว์อื่น ไม่ลักและขโมยน้อย จนถึงทรัพย์สินที่มีค่ามากของคนอื่น ไม่ประพฤติผิดในกาม ยินดีในคู่ครองของตนเอง และก็ไม่พูดเท็จ ส่อเสียด คำหยาบเพ้อเจ้อ สรุปง่ายๆคือต้องเป็นผู้มีความสำนึก รับผิดชอบต่อศักดิ์ศรี ของความเป็นมนุษย์ของตนเองนะจ๊ะ ประการต่อมาต้องประพฤติตนเป็นคนเที่ยงธรรม จะได้นำไปสู่ความยุติธรรมอย่างแท้จริง ไม่มีอคติ ความลำเอียง คือ ไม่ลำเอียงเพราะชอบพอกัน ซึ่งเป็นสาเหตุการคอร์รัปชันในสังคมทุกระดับ ไม่ลำเอียงเพราะโกรธเคือง อันจะเป็นสาเหตุของการกลั่นแกล้งกันในสังคม ไม่ลำเอียงเพราะโง่เขลาเบาปัญญา ซึ่งจะทำให้กฎเกณฑ์และกฎหมายบ้านเมืองขาดความศักดิ์สิทธิ์ สังคมก็ระส่ำระสาย ไม่ลำเอียงเพราะกลัวว่าภัยจะมาถึงตัว ลำเอียงเพราะกลัว นี่ก็เป็นปัจจัยส่งเสริม ให้เกิดภัยมืดต่างๆจากเหล่ามิจฉาชีพ เช่นการเรียกค่าคุ้มครอง การเก็บสวย การสร้างพยานเท็จเป็นต้น ถ้ามนุษย์ทุกคนประพฤติธรรมกันอย่างนี้ แสดงว่าเป็นผู้มีความสำนึกรับผิดชอบ ต่อศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ ของผู้อยู่ร่วมกันในสังคม ตอนนี้ก็ยังไม่พอนะจ๊ะ เราจะต้องมีความสำนึกรับผิดชอบ ต่อศีลธรรมทางเศรษฐกิจอีกด้วย คืองดเว้นขาดจากอบายมุขทั้งปวง ตั้งแต่งดเว้นการดื่มน้ำเมา เที่ยวกลางคืน ดูการละเล่นเป็นนิจ เล่นการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตร และเกียจคร้านในการทำงาน ที่กล่าวว่าเป็นอบายมุข เพราะเป็นปากทางแห่งความเสื่อมเสีย เช่นเสียเวลา เสียเงินตรา เสียสุขภาพ กระทั่งเสียชีวิต นอกจากต้องทุกข์ตรมในชาตินี้แล้ว ยังต้องไปเสวยทุกข์แสนสาหัสในปรโลกอีกด้วย อบายมุขนี่แหละ คือปากทางสู่อบายภูมิที่อันตรายที่สุด ที่เราจะต้องไม่เข้าไปยุ่งเด็ดขาด สำหรับวันนี้เนี่ย หลวงพ่อก็ยังมีเรื่องจอมโจรโปริสาท มาเล่าสู่ลูกๆได้รับฟังกันต่อเหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้ก็จะขอเล่าสั้นๆ เพราะเราได้ฟังธรรมะกันมาเยอะแล้ว เมื่อครั้งที่แล้ว หลวงพ่อเล่าถึงตอนที่โปริสาท ได้ฟังพระสัตตารหากถาแล้ว ก็บังเกิดความเลื่อมใสในธรรม จึงอยากบูชาธรรม โดยการให้พระเจ้าสุตโสมขอพรได้สี่อย่าง พระเจ้าสุตโสม ทรงประสงค์ให้โปริสาท เป็นผู้หนักแน่นในความสัตย์ จึงตรัสเป็นเชิงดูหมิ่นว่า ดูก่อนโปริสาท เราไม่รู้สึกว่าตนจะต้องตาย ไม่รู้จักสิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่มีประโยชน์ ไม่รู้จักทั้งนรกและสวรรค์ เป็นผู้มัวติดอยู่ในรถ จะให้พรอะไรได้ แม้พระองค์ให้พรแล้วจะกลับคืนคำก็ได้ ใครจะมาช่วยวินิจฉัยชี้ขาดให้ได้เล่า โจรบริษัทได้ฟังแล้วก็เกิดขัตติยมานะขึ้นว่า กษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำ อันตัวเรานี้ก็เป็นกษัตริย์ การที่เจ้าสุตโสไม่เชื่อเรา นับเป็นความเจ็บปวด ยิ่งกว่าการถูกประหารเสียอีก จึงทูลว่า คนเช่นเราให้พรได้แล้วจะกลับไม่ให้ก็ไม่ควรให้พรนั้น ดูก่อนสหาย ขอพระองค์จงทรงเชื่อมั่นรับพรเถิด แม้ชีวิตข้าพเจ้าก็สามารถสละถวายได้ พระโพธิสัตว์ดำริว่า เจ้าบริษัทกล้าเอาชีวิตเป็นเดิมพัน บ่งบอกถึงความจริงใจที่จะให้พร หากเราจะขอพรข้อแรกเลย ว่าท่านอยากกินเนื้อมนุษย์เลย ก็จะเป็นการสร้างความลำบากใจแก่บริษัทมากเกินไป เราต้องขอพรอย่างอื่น ให้บริษัทสบายใจเสียก่อน จึงค่อยขอพรข้อนี้ ทรงเริ่มขอพรจากข้อง่ายๆว่า ดูก่อนสหาย พระอริยเจ้า กับพระอริยเจ้า มีศักดิ์ศรีเสมอกัน ผู้มีปัญญากับผู้มีปัญญา ย่อมมีศักดิ์ศรีเสมอกัน ฉะนั้น ขอข้าพเจ้าพึงเห็นท่านเป็นผู้ ไม่มีโรคตลอด100 ปี นี่เป็นพรข้อแรกที่เราปรารถนา บริษัทฟังแล้วก็ปลื้มใจมาก คิดว่า เจ้าสุตโสมในช่างมีน้ำใจงดงามเหลือเกิน สมกับเป็นบัณฑิตนักปราชญ์ นอกจากจะกล่าวธรรมะได้ไพเราะแล้ว ยังเปี่ยมด้วยมหากรุณา หวังประโยชน์แก่เราอย่างเดียว สมแล้วที่นับถือมานานน่าสรรเสริญยิ่งนัก จึงถวายพระพรว่า ข้าแต่ท่านสุตโสมจอมปราชญ์ พระอริยเจ้า กับพระอริยเจ้า มีศักดิ์ศรีเสมอกัน ผู้มีปัญญากับผู้มีปัญญา ย่อมมีศักดิ์ศรีเสมอกัน พระองค์ก็จะเห็นหม่อมฉันเป็นผู้ ไม่มีโรคาพาธตลอด100 ปี หม่อมฉันขอถวายพระพรข้อแรกนี้ตามพระประสงค์ พระโพธิสัตว์ทรงทอดพระเนตรเหล่ากษัตริย์ทั้ง101พระองค์ อยู่ในอาการสะดุ้งหวาดกลัวต่อมรณภัย ปรารถนาจะให้ชีวิตแก่กษัตริย์ทั้ง101พระองค์ จึงตรัสตอบไปว่า พระเจ้าแผ่นดินผู้เป็นกษัตริย์ ได้นามบัญญัติว่า บุรธาพิสิทธิ์เหล่าใด ในชมพูทวีปนี้ ขอท่านอย่าได้เสวยพระเจ้าแผ่นดินเหล่านั้นเลย นี่เป็นพรข้อที่สองที่เราปรารถนา โจรบริษัทคิดในใจว่า พรนี้ไม่หนักเกินไป จะไม่ฆ่ากษัตริย์ทั้ง101พระองค์เพื่อบวงสรวงเทวดาก็ได้ ถึงกระนั้นเราก็ยังสามารถจับมนุษย์คนอื่นมาฆ่ากิน เป็นอาหารอันโอชะต่อไปได้ จึงถวายพระพรว่า พระเจ้าแผ่นดินผู้เป็นกษัตริย์ ได้นามบัญญัติว่าบุรธาพิสิทธิ์เหล่าใด ในชมพูทวีปนี้ หม่อมฉันจะไม่กินพระเจ้าแผ่นดินเหล่านั้น นี่เป็นพรข้อที่สองหม่อมฉันขอถวาย กษัตริย์ทั้ง101พระองค์ ได้ยินพระสุรเสียงของสองกษัตริย์ ถวายพระพรแก่กันและกัน จากที่หวาดหวั่นต่อมรณภัย ก็กลับกลายมาเป็นปิติดีใจที่จะได้รอดชีวิต พระบริษัทตรัสขอพรต่อไปว่า กษัตริย์ทั้ง101พระองค์ที่ถูกท่านจับร้อยพระหัตถ์ไว้ มีพระพักตร์นองด้วยอสุชน กันแสงอยู่นั้น ขอท่านจงปล่อยให้กลับไปสู่แว่นแคว้น โดยสวัสดิภาพเถิด นี่คือพรข้อที่สามที่เราปรารถนา การที่พระโพธิสัตว์ขอพรข้อนี้ เพราะเกรงว่า แม้โจรบริษัท จะไม่ฆ่ากษัตริย์ทั้ง101พระองค์ แต่ก็อาจจะให้กษัตริย์ทั้งหมดอยู่เป็นทาสในป่า ไม่ยอมให้อิสรภาพกลับไปครองเมืองก็เป็นได้ แต่ความฉลาดรอบคอบของพระโพธิสัตว์ ท่านจึงเลือกขอพรข้อนี้ จอมโจรโปริสาทเห็นว่า พรนี้ไม่หนักเกินไป จึงยอมถวายพระพรว่า กษัตริย์101พระองค์ ที่หม่อมฉันร้อยพระหัตถ์ไว้ พระพักตร์นองด้วยอสุชนกันแสงอยู่นั้น หม่อมฉันจะปล่อยให้กลับไปสู่แคว้นของแต่ละพระองค์โดยสวัสดิภาพ นี้เป็นพระพรข้อที่3หม่อมฉันยอมถวาย นี่ก็คือผลของการฟังธรรม ที่นำไปสู่การประพฤติธรรมของโพธิสัตว์ ผู้กำลังจะพลิกผันชีวิตกลับสู่วงจรแห่งสุคติภูมิอีกครั้งหนึ่ง ส่วนพรข้อสุดท้ายนั้น จะมีเนื้อหาสาระอย่างไร ใครมาติดตามรับฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ